เถียงแทนเจ้า
ช่วงนี้สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ไทย ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารไทยพาณิชย์ รัชกาลที่ 6 เป็นคนคิด ธุรกิจของกษัตริย์ไทย
Let us sing the song we want to be happy today.
เอาละครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการเถียงแทนเจ้านะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับฟ้าหญิงสิรินเทพเหมือนเดิมนะครับ กับประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ฟ้าหญิงครับณปัจจุบันนี้นะครับทาง นานาอารยประเทศนี่นะครับ ในโลกตะวันตกเอ่ยในฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเลย โดยเฉพาะประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยเขาก็มีการขอร้องเลยนะฮะว่า ให้มีการคืนอำนาจให้กับประชาชนก็คือให้มีการเลือกตั้งเร็วๆนั่นแหละฮะในมุมมองความคิดของฟ้าหญิงสิรินเทพเนี่ยคิดยังไงฮะ
ไอ้ลักษณะตรงนี้เนี่ยนะ ต้องเข้าใจก่อนว่า ในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว เพราะพสกนิกรทุกคนมีความจงรักภักดี
อ๋อ
ต่อพระเจ้าอยู่หัว
คือไอประเด็นเรื่องนี้เอาอะไรเป็นบรรทัดฐานในการชี้วัดฮะ
ชี้วัดสิเธอคิดดูนะประชาชนจำนวนมากไปถวายพระพร
ครับ
ใช่ไหมอยากให้พระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญ ทุกครั้งวันที่5
อืม
ธันวาก็จะมีการถวายพระพรชัยประชาชนทุกคนคอยสดับตับฟังข่าว อาการพระประชวรว่าเมื่อไหร่จะทรงสวรรคตเอ๊ะไม่ใช่เมื่อไหร่จะทรงหาย
อ๋อครับ
มีการบวชพระถึง100,000 รูปบวชเณรอีก1 ล้าน
ครับ
คิดว่าจะมีเขาเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาจำนวน60 ล้านไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
อืม
มาถวายพระพรทั่วประเทศ แต่ในขณะที่เมื่อมีการ
ครับ
เรียกว่า ยึดอำนาจรัฐเคยมีคนประท้วงไหมก็ไม่มี
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
คสช.คืนความสุขประชาชนก็นิยมชมชอบไปดูโพลนะ
แต่ที่ไม่มีเนี่ยเพราะว่า
ก็มีแต่คนชมชอบ
คือแต่ที่ไม่มีเนี่ยเพราะว่าประชาชนก็ถูกทหารเองเอาปืนไปขู่จับไปปรับทัศนคติไปลุกลานครอบครัวเขามันเลยทำให้ประชาชนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยออกมาเคลื่อนไหวนะฮะอันนี้มันก็ไม่ได้เป็นยืนยันว่าประชาชนเขาไม่มีความคิดที่เขาต่อต้านคณะรัฐประหารนะฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเธอเข้าใจผิด ทหารมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข
ครับ
ทหารมีหน้าที่รักษาความสงบ ความมั่นคงของประเทศและราชบัลลังก์ ทหารเขาไม่ได้ทำของเขาเองนะ
อืม ครับ
เขามีกฎอัยการศึกมีพระราชบัญญัติว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยไอ้ที่มันเป็นตัวป่วนมันมีไม่กี่คนหรอก นับจำนวนได้ทุกวันนี้ทหารกำลังทำหน้าที่ปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ครับ โอ
เรามีรายชื่อ
้
6,000 กว่าชื่อ
ครับ
ดังนั้นนี่นะทุกอย่างจะสงบเรียบร้อยคือต้องขอความร่วมมือเราแค่ขอเวลาปี2 ปี5 ปี100 ปีให้เราไม่ได้หรือยังไง
คือมันจะมากเกินไปนะฮะ
มันก็จะไม่เรียบร้อย
ก็ประชาชนก็ให้เวลากับสถาบันกษัตริย์ให้เวลากับกลุ่มอำนาจนิยมมานานจนตอนนี้ประชาชนเขาเริ่มเห็นแล้วว่ามันไปต่อไม่ได้
เธอเข้าใจไหมประเทศไทยเราตั้งมากี่ปีตั้งแต่สมัยสุโขทัยพ่อรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยนะ
ครับ
600-700 ปีแล้วเราขอเวลาแค่ 50-60 ปีมันจะมากไปหรือยังไง
อืม ครับ
ประเทศเราตั้งมากี่ปีแล้ว ชั่วชีวิตคนคนหนึ่งนะ60-70 ปี พระเจ้าอยู่หัวท่านเหนื่อยยากมาปีนี้ปีที่70แล้วขอเวลาอีก 30-40 ปีจะทนไม่ได้หรือยังไง
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ในเมื่อเขาขอเวลาแล้วเนี่ยในเมื่อทหารอุตส่าห์เสียสละ
อุตส่าห์เลยเหรอฮะ
เธอไม่ได้ฟังพลเอกประยุทธ์ท่านพูดทุกครั้งเลย ท่านไม่อยากเป็นไม่อยากมีอำนาจแต่ท่านมาเพราะท่านเป็นทหารเป็นลูกของชาติ
ครับ อ๋อเหรอ
ท่านเสียสละมาทำงานแก้ปัญหาท่านเป็นคนที่เก่งมาก
ครับ
ตอบปัญหาได้ทุกเรื่องเป็นคนที่มีความจริงใจ เธอไปดูโพลนะ สำรวจมาแล้วเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่มีความจริงใจตอบปัญหาได้อย่างเด็ดขาด ต่างประเทศตกตะลึงมากตอบได้ทุกเรื่องเลย เรื่องที่ไม่ควรจะตอบท่านก็ตอบเรื่องที่ไม่ควรจะรู้ท่านก็ยังตอบ
ครับ <laughs>
ท่านตอบเกินเวลาอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอัจฉริยะบุคคลมากนี่ถ้าท่านไปเกิดในประเทศอื่นท่านได้รางวัลโนเบลไพรซ์ไปแล้ว
อ๋อ โอ้สุดยอดขนาดนั้นเหรอครับเป็นวิทยาชาญเนี่ยฮะ
อันนี้ไม่ใช่พูดเองนะจากการสำรวจเป็นอย่างนั้นจริงๆสำรวจ
จากการสำรวจด้วยเหรอฮะ ผมไม่แน่ใจว่า
นิด้าโพลโดยที่อาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์ท่านเคยดูแลอยู่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วแต่ก็เป็นลูกน้องสมบัติเหมือนเดิม
อ๋อนิดาโพ
นิด้าโพลที่ไม่ใช่โพลธรรมดานะสอนระดับปริญญาโท
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทั้งหมดไง
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครื่องหมายรับประกันได้
<laughs> คือผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่านิดาโพลเนี่ยจะให้โพลที่มันเป็นจริงกับสังคมไทยได้มากน้อยเท่าไหร่นะเพราะว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะขัดกับความเป็นจริงของสังคมไทยมามากซะเหลือเกินนะครับก็ต้องให้พี่น้องประชาชนพิจารณากันว่าสมควรที่จะส่งลูกหลานไปเรียนที่นี่หรือเปล่านะครับเพราะมันย้อนแย้งกับความเป็นจริงซะเหลือเกิน
ฉันขอย้ำอีกทีนะ
ครับ
การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับประเทศไทย
อืม
เพราะการเลือกตั้งเท่ากับเป็นการเปิดทางให้นักการเมืองเข้ามาซื้อเสียงเข้ามาโกงกิน
อ๋อ
มันเป็นประตูอบายเธอเข้าใจคำว่าอบายไหม
เข้าใจฮะ
เป็นประตูสู่นรก
โห
การเลือกตั้งเนี่ยเป็นอบายมุขนะเป็นทางแห่งความชั่วร้ายเพราะฉะนั้น
ครับ
ที่เราไม่ให้มีการเลือกตั้งก็เพื่อต้องการปิดประตู ไม่ให้นักการเมืองเข้ามาปล้นเข้ามาโกงประเทศ
อ๋อ ครับแต่ที่ผมเห็นมาในหลายประเทศว่าจะเป็นญี่ปุ่นในประเทศในแขบสแกนดิเนเวียอังกฤษอเมริกาที่เขามีการเลือกตั้งก็ไม่เห็นว่าเขาจะชั่วร้ายจนถึงขนาดที่ฟ้าหญิงสิรินเทพได้พูดไว้เลยนะฮะ
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ข้อที่หนึ่งนักการเมืองประเทศอื่นเขามีสปิริต
อืม
เขาถูกทุบถูกตีเขาก็ลาออก
ครับ
แต่นักการเมืองไทยมาหน้าด้านมันยึดครองสื่อ ข้อที่สองที่สำคัญมากประชาชนเขามีระเบียบเขาไม่เห็นแก่เงินไม่เห็นแก่ได้
ครับ
ไม่เหมือนประชาชนไทยโดยเฉพาะประชาชนในภาคอีสานภาคเหนือ
ครับ
ที่หลงผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เลือกแต่ทักษิณชินวัตรทั้งที่มันมาโกงมากินแต่ก็ยังเลือก
อืม ครับ
เห็นแก่ได้ขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นในเมื่อประชาชนไม่ดีจะให้มันเลือกไปทำไม
แต่ว่าประชาชนคนอีสานคนเหนือที่พระองค์ท่านได้พูดถึงเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขาอยากจะให้ทักษิณกลับมาโกงอีกนะฮะ
นั่นแหละมันลองดีรู้ว่าโกงมันยังดื้ออีก
ครับ
ตามหลักพลเอกเปรมก็พูดอยู่แล้วว่าโตขึ้นไม่โกง
อืมโตไปไม่โกง
เราจะโกงไม่ได้แม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง โกงไม่ได้
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้คือรัฐธรรมนูญฉบับแก้โกงเธอเข้าใจไหม
ฉบับแก้โกงปราบโกง
ฉบับแก้โกงปราบโกงไม่มีการโกงเด็ดขาดแม้แต่สลึงเดียวจะไม่มีการโกงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นว่าประเทศเราเธอคิดดูง่ายๆถ้าประเทศไทยไม่มีการโกงประเทศไทยจะเจริญขนาดไหน
ครับ
ใช่ไหมมันจะเจริญมากดังนั้นเนี่ยนะเราต้องปิดประตู
อ๋อ
ถ้าไม่มีการเลือกตั้งมันจะโกงได้ยังไง
อ
ฉันถามเธอประเทศไทยมีการซื้อเสียงใช่ไหมมีการขายเสียงใช่ไหม
ืม อ่าใช่ฮะ อ่าแน่นอนฮะ
ถ้าไม่มีเลือกตั้งจะซื้อขายเสียงได้ยังไง
โอ้ใช่
จริงไหม
ครับ
ถ้าไม่มีเลือกตั้งนักการเมืองจะโกงแน่นักการเมืองไม่มีเพราะไม่มีการเลือกตั้ง
อื
อันนี้คือการแก้ที่ถูกที่สุดเลย
ม เป็นการแก้ที่ต้นสายปลายเหตุของปัญหาเลย
คือไม่ต้องเลือกแม่งเลยนะ
ครับ
ในเมื่อไม่มีการเลือกตั้งนักการเมืองจะมีไหม
ก็ไม่มีฮะ
ต่อไปเราก็ประหยัดไม่ต้องมีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงการเพราะมันไม่มี
อ๋อ
แล้วผู้บริหารการก็คือทหารก็คือพวกเรา
ครับ
ดังนั้นพวกเราก็ไม่ต้องตรวจสอบพวกเราเป็นคนดี อันนี้คือการแก้ปัญหา
แต่ว่า
ฉันพยายามนะที่เธอพูดถึงต่างประเทศ